เราจะมาเก็บถั่วกัน เห็นไหมคะเพื่อนๆฝักใหญ่ๆ Kitty จะลงไปดูเห็ดด้วย ปลูกไว้นิดเดียวนะแต่พอได้กินอยู่ วันนี้ฝนตกอากาศไม่ดี โอ้เพื่อนๆดูดูบวบ Kitty ต้นเดียวลูกเบ้อเลยเห็นไหม โอ้ ลูกเบ้อเลย ยังเหลืออีกไหม ตัวเล็กมันตรงนี้มีลูกเล็กด้วย มีอีกสี่ห้าลูกอะลูกเล็กๆเห็นไหม บวบฝรั่ง ปลูกทิ้งปลูกขว้างยังได้กินอยู่เลยนะลูกเบ้อเลย ถั่วก็ได้อย่างเยอะเลยดูสิ เอาไปผัดเอาไปผัดให้ลูกค้า เดี๋ยวแบ่งไปให้เพื่อนสาวชิมด้วย ผลผลิตจากฟาร์ม <laughs> สุดยอดปลูกเองกินเอง มาฉกให้ฮันนี่ดู <laughs> ฝนตกฝนตกดีใจจังเลยลูกค้าจะได้น้อยๆดีใจดีใจฝนตก เป็นสาวมาที่แล้วอากาศดีลูกค้าเยอะมากวันนี้รู้สึกดีใจ เป็ดก็รอกินอาหาร รอแป๊บลูกมามิ เดี๋ยวมามิเอาอาหารให้ ดูจั่วลันเตาเรา